ก่อนจะไปถึงจุดนั้น การเมืองช่วงก่อนที่จะไปถึงการเลือกตั้งมันเข้มข้น เรามองดูณขณะนี้มีพรรคการเมืองสี่สีที่สำคัญ
ค่ะ
สีที่หนึ่ง ที่ครองอำนาจอยู่ในขณะนี้คือสีน้ำเงิน
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทย สีที่สองพรรคการเมืองฝ่ายค้านใหญ่ที่สุดพรรคประชาชนสีส้ม
ค่ะ
สีที่สามอดีตรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านในขณะนี้พรรคเพื่อไทย
สีแดงค่ะ
และสีล่าสุดสีเขียว พรรคกล้าธรรม
ค่ะ
สีเขียว พรรคกล้าธรรม เป็นพรรคซึ่ง มีความมั่นอกมั่นใจว่าจะใหญ่โตทีเดียว จากการเปิดตัวถึงขนาดที่ประธานพรรคธรรมนัสพลเผ่าบอก ถามพรรคการเมืองไหนพร้อมที่สุดในการเลือกตั้งมันต้องกล้าทำนะ กล้าทำ ทั้งหลายทั้งปวงการเมืองจึงจะเดินไปสู่จุดนั้น เมื่อวานนี้มีประเด็นท่านผู้ชม ประเด็นที่ทั้งคุณศิริกัญญาตันสกุล หรือรังสิมันต์โรม ถูกตั้งคำถามในทำนองว่านี่ ดูเหมือนพรรคประชาชนพรรคส้ม จะล็อกเป้าตรวจสอบมุ่งเน้นพรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัส
อืม
และดูเหมือนจะปล่อยเบลอ
ปล่อยพรรคภูมิใจไทยค่ะ
หรือพรรคน้ำเงิน
ค่ะ
เราเริ่มจากประเด็นนี้ก่อน ยกตัวอย่างเช่นเมื่อวานนี้ พรรคแดง วิสุทธิ์ชัยนรุณ ประธานสสของพรรคเพื่อไทยระบุ มีการพูดคุยว่าจะขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วงเปิดสมัยประชุมสภา หรือไม่เนี่ย โดยปิดสมัยประชุมนี้ จะมีการหารือของกรรมการยุทธศาสตร์พรรค และจะไปคุยกับพรรคประชาชนหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณวิสุทธิ์ระบุว่า ต้องให้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ ลองพูดคุยว่าจะมีทิศทางเดียวกันหรือไม่ จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือซักฟอกทั้งคณะรัฐมนตรีหรือรายบุคคลกำลังดูอยู่ ขณะนี้เนี่ยสส หลายคนประกบดูการทำงานของรัฐมนตรีแต่ละคนอยู่ นี่ฮะ อันนี้คือเหมือนกับพรรคเพื่อไทยกำลังจะคุยกัน ซึ่งถ้าฟังดูจากเพื่อไทย อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเมื่อวานนี้ บอกว่ามันมีสองความคิดความเห็น ความเห็นหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชม กลุ่มที่เห็นด้วยว่าควรจะยื่นซักฟอก เพื่อปกป้องผลประโยชน์ไม่ให้ได้รับความเสียหายจากการบริหารงานไร้เสถียรภาพของรัฐบาลอนุทิน อีกกลุ่มหนึ่งเห็นว่า
ควรปล่อยให้เป็นไปตามกลไกไทม์ไลน์ในบันทึกข้อตกลง MOA ค่ะ
ระหว่างฝ่ายค้ำซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเรียกพรรคประชาชนว่าฝ่ายค้ำ
กับรัฐบาลเสียงข้างน้อย
เพื่อให้เป็นบทพิสูจน์ชัดเจนว่าแท้จริงแล้ว
ดีลนี้ไม่ได้นำพาประโยชน์ใดๆมาสู่ประเทศและประชาชน
ซึ่งพรรคประชาชนเนี่ยพร้อมในทุกมิติ
พรรคเพื่อไทย
ขออภัยพรรค
ค่ะ
เพื่อไทย
ค่ะ
อันนี้คือพรรคเพื่อไทยสีแดง เมื่อวานนี้พรรคประชาชน รังสิมันต์โรม ท่านผู้ชม ก็ถูกตั้งคำถาม ประเด็นเกี่ยวข้องกับที่พรรคเพื่อไทยจะมาคุยหรือไม่ประการใดเนี่ยต้องไป
ก็บอกว่ายินดีคุยอยู่แล้วไม่เคยปิดกั้นพรรคเพื่อไทยค่ะทุกอย่างก็ต้องวางแผนเดี๋ยวคุยกรอบใหญ่กัน
ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณโรมบอกนะครับ รอดูรัฐบาลจริงจะขนาดไหนเกี่ยวกับกรณีของรัฐธรรมนูญ บวกกับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันความเกี่ยวพันของบุคคลกับทุนสีเทาสแกมเมอร์
ค่ะ
อยู่ในวิสัยที่จะมาพิจารณาเรื่องซักฟอกซึ่งจะต้องรู้หลายองค์ประกอบ นี่นักข่าวดันไปถามไง
ว่าพรรคเพื่อไทยจะกล้ายื่นซักฟอกหรือไม่เพราะว่ารัฐมนตรีบางคนอย่างร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยค่ะก็คือทำงานคาบเกี่ยวต่อเนื่องมาจากรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
เท่านั้นเองคำถามนี้ชงให้คุณรังสิมันต์โรมตอบทันทีว่าไม่อยากทำนายหรอก
เพราะว่ารอบที่แล้วพรรคเพื่อไทยโดนหนัก
ขณะที่คุณรังสิมันต์ระบุนะครับตัวชม ยังไม่ทราบว่าความสัมพันธ์หรือความซับซ้อนอะไร ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคกล้าธรรม ถามตรงๆก็คือยังเหลือเยื่อใยอยู่หรือไม่ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคกล้าธรรม
อันนี้ตอบไม่ได้ต้องไปถามทางเพื่อไทยค่ะ
แล้วก็บอกเลยนี่กลายไปว่าพรรคประชาชนหรือพรรคส้ม ได้มีบทบาทหลักในการวิจารณ์ร้อยเอกธรรมนัส จนดูเหมือนกลายเป็นว่าพรรคเราหมายถึงพรรคประชาชน
ทำหน้าที่ตรวจสอบค่อนข้างลำพัง
ลำพัง ยังไง
บอกส่วนอื่นๆของรัฐบาลภูมิใจไทยจริงๆเราก็ตรวจสอบนะไม่ว่าจะนายกไม่ว่าท่านนายกไม่สามารถจะแก้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ได้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างนี้เป็นต้น
ทั้งนี้คุณโรมระบุนะครับ ที่มีคำกล่าวว่าฝ่ายค้ำ มันเป็นแค่วาทกรรมเพื่อจะดิสเครดิตพรรคประชาชนมันไม่ใช่เรื่องจริง ขณะนี้ ถ้าจะมีซักฟอกยังไม่ได้ปิดกั้นแนวทางก็ยินดีจะรับฟังหมายถึงถ้าพรรคเพื่อไทยจะไปคุยเรื่องซักฟอก เมื่อถามว่ามีคนวิเคราะห์ว่าพรรคประชาชน จ้องจะซักฟอกแต่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นหลัก
แล้วปล่อยผีคุณอนุทินนะคะ
ทำไมไปเรียกปล่อยผีอนุทิน ปล่อยผีคุณอนุทินนายกรัฐมนตรีมหาดไทย
ค่ะ
คุณโรมบอกว่าไม่จริงแน่นอน ที่เราเริ่มต้นที่ร้อยเอกธรรมนัสคือการตีเข้ากล่องหัวใจของปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศ ถ้าสมมติเราจะปล่อยรัฐบาลนี้ไปจริงๆไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่เข้มข้นขนาดนี้หรอก ตอนนี้ก็ได้เห็นความเชื่อมโยงมากมาย ตั้งแต่ประเด็นของคุณวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยคลังถึงขนาดลาออก ข้อกระหา ที่มักจะมากดดันพรรคประชาชน ให้ดูเหมือนว่าพรรคส้ม ทำงานไม่จริง ถ้าเอางานมาว่ากัน พรรคไหนกันแน่ที่ทำงานไม่จริงจัง บางพรรคมีที่นั่งในสภาพอๆกับพรรคประชาชนไม่เอ่ยก็รู้พรรคเพื่อไทย
ยังงงอยู่เลยว่าทำไมพรรคเราถึงถูกกล่าวหาหลายอย่าง
อาจต้องเลิกถามได้ว่าพรรคประชาชนเมื่อไหร่จะเลิกเป็นฝ่ายค้าน
แต่ต้องไปถามที่พรรคอื่นว่าเมื่อไหร่จะเลิกค้ำสักทีมากกว่า
คนที่ค้ำเนี่ย
ไม่ใช่พรรคประชาชนแน่ๆ
นี่ฮะท่านผู้ชมอันนี้คุณโรม ขณะที่ในส่วนของคุณศิริกัญญาตันสกุลเมื่อวานนี้ ถูกถามถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันน้องไบรท์
ค่ะ
คุณศิริกัญญาว่ายังไง
คือคุณศิริกัญญาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคกระทุ้งไปที่คุณอนุทินตลอดนะคะในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นคนแรกต้องลุกขึ้นมาสอบสวนในเรื่องนี้แล้วก็เรียกร้องให้แก้ปัญหาทุนเทาไม่มีใครเหมาะสมกว่าคุณอนุทินแล้วที่ไม่เกี่ยวโยงเชื่อมไปก็คือตรวจสอบคุณอนุทินด้วยเข้มข้นตลอดเวลา
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังเราตรวจสอบเข้มข้นทุกพรรคถ้ามีข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกี่ยวพันกับการฟอกเงินหรือว่าทุนเทา
นักข่าวก็เลยถามคดีหัวสวกับที่ดินเขากระโดงพรรคประชาชนทำไมเงียบ คุณศิริกัญญาบอกว่าไม่ได้เงียบ
ทุกวาระที่มีการสอบสวนเรื่องนี้เราตรวจสอบเข้มข้นตลอดเวลา
เขากระโดงก็เห็นว่าเดินหน้าไปตามที่เห็นที่ควรจะเป็นนั่นก็คือการรถไฟสั่งฟ้องขอคืนที่ดิน พรรคประชาชนเองก็เคยมีข้อคิดเห็นว่ามีสองแปลงปปช.ชี้มูลแล้ว ก็ให้ยื่นฟ้องขับไล่เลย ส่วนคดีหัวสวคุณศิริกัญญารองหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่าพรรคประชาชนเป็นคนออกมาเปิดเผย แต่กระบวนการที่เป็นสสไม่สามารถเข้าไปสอบสวนเรื่องหัวสวได้เอง แต่ยืนยันว่าเราทำหน้าที่ตามอำนาจที่มีอยู่
จริงๆแล้วเราก็กระทุ้งไปที่คุณอนุทินตลอดในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะที่จะต้องเป็นคนแรกที่จะต้องลุกขึ้นมาตรวจสอบสอบสวนในเรื่องนี้นะคะแล้วก็เรียกร้องหาความมุ่งมั่นนะคะความ ที่จะพยายามแก้ปัญหาในเรื่องของทุนเทาไม่มีใครที่เหมาะสมในการที่จะแก้ปัญหานี้ไปมากกว่าคุณอนุทินอีกแล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่ความเกี่ยวโยงความเชื่อมโยงกับทางนายกรัฐมนตรีในเรื่องที่เป็นการเกี่ยวพันโดยตรงเนี่ยอาจจะยังไม่มีนะคะซึ่งเราก็ยังพยายามตรวจสอบอย่างเข้มข้นอยู่ตลอดเวลานะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้เป็นการเลือกที่รักมักที่ชังนะคะเราตรวจสอบเข้มข้นในทุกๆพรรคการเมืองถ้าหากมี ข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกี่ยวพันกับ การฟอกเงินหรือว่าทุนเทา
อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเมื่อวาน คุณศิริกัญญานักข่าวถามว่าให้ประเมินนายกอนุทิน ไปประชุมอาเซียนซัมมิตกับเอเปกเป็นยังไง คุณศิริกัญญาบอกผ่านแล้วใช้คำว่าสมบูรณ์แบบ
ใช่บอกถือว่าผ่านได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
สมบูรณ์แบบทีเดียวแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งจริงเนี่ยติ่งเอาไว้ว่าเรื่องหนึ่งที่ควรจะทำแต่ไม่ได้เห็นทำ
ค่ะ คือแสดงบทบาทได้มากกว่านี้นั่นก็คือการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพแก้ call center กับสแกมเมอร์ค่ะ
ในรอบนี้ก็มี ความคืบหน้าในหลาย ๆ เรื่องนะคะก็คิดว่าในรอบนี้ก็ถือว่าก็ต้องถือว่าผ่านนะคะก็ ได้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ว่ามีอยู่เรื่องเดียวที่เราก็ยังคิดว่าน่าจะแสดงบทบาทได้มากกว่านี้นั่นก็คือการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหาเรื่อง call center แล้วก็ scammer นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ประเทศที่อยู่ในกลุ่มเอเปกเนี่ยให้ความสนใจทั้งสหรัฐอเมริกาเองหรือว่าเกาหลีใต้นะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่เราคิดว่าควรจะแสดงบทบาทได้มากกว่านี้แต่ว่าในท้ายที่สุดท่านก็ไม่ได้รับข้อเสนอตรงนี้ไป
นี่ไง ใครเป็นนายกรัฐมนตรีอนุทินก็ยิ้ม ขนาดระดับคุณศิริกัญญาซึ่งฉายาคือแม่ละเอียด
ค่ะ
ใช้คำว่า
ถือว่าผ่านค่ะทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
นี่ไงก็เลยกลายเป็นประเด็นกันพอสมควรโยงใยมาถึงเรื่องที่ถูกตั้งคำถาม ล็อกเป้าเฉพาะกล้าทำละเลยกรณีพรรคน้ำเงินหรือนายกอนุทินหรือไม่ประการใด